ตามที่จังหวัดนครศรีธรรมราชประสบปัญหาฝนทิ้งช่วง ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม 2559 ทำให้น้ำดิบในการผลิตน้ำประปาของเทศบาลนครศรีธรรมราชขาดแคลน ไม่สามารถผลิตน้ำประปาให้เพียงพอต่อความต้องการใช้น้ำของประชาชนในเขตเทศบาลนคร รวมทั้งสถานที่ราชการที่บริการประชาชน เช่นโรงพยาบาลมหาราช จังหวัดนครศรีธรรมราชตามที่ออกสื่อต่างๆนั้น สำนักงานชลประทานที่ 15 ได้รับการประสานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอรับการสนับสนุนรถบรรทุกน้ำเพื่อเข้าไปช่วยเหลือโรงพยาบาลมหาราช โดยให้การสนับสนุนรถบรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตร จำนวน 2 คัน 5 เที่ยวต่อวันต่อคัน ตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม 2559 และเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2559 นายดนัย เจียมวิเศษสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดนครศรีธรรมราช ทำพิธีปล่อยขบวนรถน้ำ ซึ่งสามารถระดมรถบรรทุกน้ำได้จำนวน 25 คัน เพื่อสนับสนุนน้ำช่วยเหลือโรงพยาบาลมหาราช ที่มีอัตราใช้น้ำต่อวัน 1,400,000 ลิตร บริการประชาชนประมาณ 8,000 คนต่อวัน ประกอบด้วยรถบรรทุกน้ำจากกรมชลประทานจำนวน 11 คัน ขนาด 6,000 ลิตร 10 คัน ขนาด 12,000 ลิตร จำนวน 1 คัน รถบรรทุกจากหน่วยงานอื่นๆ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดนครศรีธรรมราช จำนวน 11 คัน โดยจะสนับสนุนรถบรรทุกน้ำจนกว่าโรงพยาบาลมหาราชจะมีปริมาณน้ำเพียงพอ และสถานการณ์น้ำประปาในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชเข้าสู่สภาวะปกติ ส่วนแนวทางสนับสนุนน้ำอื่นๆ จังหวัดนครศรีธรรมราชจะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในช่วงบ่ายของวันที่ 18 พฤษภาคม 2559 เพื่อพิจารณาวางท่อส่งน้ำชั่วคราวไปยังโรงพยาบาลต่อไป